เดี๋ยวนะเขายังไม่คุ้น เนี่ยน้ำนมมาแล้ว <laughs> น้ำนมแม่น่าจะมาไวนะ บีบนิดนึงมาเลย
กินหัวปีบำรุงมาอยู่พัก
ดีค่ะ
ใหญ่
จุ๊บจุ๊บอืมจุ๊บจุ๊บต่อ
ๆกินใหญ่เลยน้องกินใหญ่เลยครับ
ตัวไปตัวไป
น้องกินใหญ่เลยครับ นี่น้องเชนครับ
ไม่ใช่กินนมอยู่ครับ
น้องเชนกินนมเก่งเลยครับ
ไม่รู้ว่ามีนมหรือเปล่า
แต่ก็ยึกยักยึกยักอยู่นะ
อิ่มไหม เขาจะดึงออกทำเหมือนจะดึงออกเขาจะดึง จมูกโด่งไหมเนี่ย
หลับไปแล้ว น่ารักนะ
เป็นสาวที่กลัวอย่างเลย
อืม อืม อืมอืมอืม
ลูกใครนะหล่อจังเลยโอ้ย
เขางับหมดแหละ แต่ว่าไม่เต็ม ถ้าไม่เต็มหัวเดี๋ยวหัวนมจะ เหน็บเอาไว้จะได้ไม่ต้องขยับไม่เป็นไรนะมันเหน็บเอา เรากินข้าวดีนะมาเราเป็น แล้วก็จะ
เออแต่เด็กคนนี้เก่งนะพอมันออกปุ๊บ สักพักนึงเออมันร้องเสียงดังลั่นเลย เออ ยาบีบมดลูกเราให้แล้วเป็นแบบอยู่ยาวทั้งวันก็เลยไม่ได้เติมยาอะไรในนี้นะหนูก็จะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ แล้วเวลาลูกดูดนมจะมีปวดท้องมดลูกหดตัวนะอ่า น้ำคาวปลาจะค่อยๆไหลออกมานะกว่าจะเที่ยงก็เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับ สองทุ่มนะเราจะมีจิบน้ำอุ่นน้ำขิงอุ่นนะครับแล้วพรุ่งนี้เราจะเริ่มให้กินข้าวต้มเนาะเกลือให้สามขวดนะพอครบสามขวดอาจจะหมดพรุ่งนี้ประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็หมดก็จะเอาออกพร้อมใส่ระยงระยางทั้งหลายเนาะ พอเวลาเขาเอาสายออก หนูก็เดินกระย้องกระแย้งเออเดินรอบเตียงก่อน เอามือจับว่าไม่ล้มไม่อะไรแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำไปนั่งฉี่อีกรอบหนึ่งนะ ออกไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วพอเขาให้กินน้ำเราก็ต้องกินน้ำให้ได้วันละลิตรครึ่งถึงสองลิตรเพราะว่าเราบล็อกหลังเนี่ยถ้าน้ำในร่างกายมันน้อยมันแห้งเราจะมีอาการปวดศีรษะจากการบล็อกหลังครับและน้ำก็จะเป็นส่วนหนึ่งของน้ำนมแม่ด้วยเนาะในนมแม่มีน้ำอยู่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนะอาหารกระตุ้นน้ำนมก็จะมีเริ่มต้นด้วยน้ำก่อนแล้วก็น้ำขิงแกงเลียงไก่ผัดขิงหัวปลีกุ้ยช่ายอะไรพวกนี้นะครับ พรุ่งนี้จะมียากินยากินก็จะมียากระตุ้นน้ำนมให้ด้วยจริงๆแล้วการที่จะมีน้ำนมก็หนึ่งต้องดูดเร็วปกติแล้วถ้าเราคลอดเองเนี่ยก็ให้ดูดภายในครึ่งชั่วโมงหลังคลอด ดูดบ่อยก็คือดูดทุกสามชั่วโมงนะครับดูดถูกวิธีเวลาเอาเข้าเต้าก็จะมีคนมาสอนเนาะให้ปากลูกตั้งฉากกับป้านนมของคุณแม่อย่างเงี้ยเนาะ ดูดให้เกลี้ยงเต้าพอเกลี้ยงเต้าข้างหนึ่งถ้าลูกกินเก่งก็ให้มากินอีกเต้าหนึ่งนะ หนึ่งเพื่อให้เต้านมสองข้างได้ได้ประสิทธิภาพเต็มที่สองเพื่อทำให้เด็กตัวอ้วนเพราะว่าในนมแม่เนี่ยครึ่งแรกจะเป็นโปรตีนครึ่งหลังจะเป็นไขมันนะเรามาเร็วมากเลยนะบางคนตอนแรกมันไม่ค่อยมาวันแรกๆจะเป็นน้ำใสๆเขาเรียกว่าน้ำนมทองนะครับอันนี้จะมีพวกวิตาพวกเอ่ออิมมูนอ่ะภูมิคุ้มกันเยอะนะมันให้ลูกดูตอนนี้ลูกจะได้ป้องกันไวรัสไวรัสโรคแบคทีเรียทั้งหลายแหล่เนาะ แล้วก็
เดี๋ยวถ้าร้องไม่หยุดหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนทำปากจะหิวอย่างเงี้ยแม่ก็กดออดได้เลยนะ แต่ถ้ายังไม่ร้องเดี๋ยวพยาบาลมาหกโมง <laughs> แม่ตื่นใช่ไหม
ง่วง
ดื้อแน่เลยเลยร้องเนาะ
จำดี
ขอบคุณครับ
เออแต่ว่าถ้าหลับหลับอยู่อะอย่าไปจับเลยนะเมื่อกี้นะแบบแค่แบบถ้าแบบคือพอดี จ้า ทิพิทักษ์
อ่า อ่า
พิชานัทเออพิชานัท
อ่า
จริงๆเด็กร้องมีแรงร้องดีนะ <laughs> ใช่ดีกว่าไม่ร้อง
ดีกว่าเหี่ยวๆใช่ไหม
ถ้าร้องได้แสดงว่ามีแรงค่ะ
นี่แหละจะร้องตรงนี้แหละจะร้องตรงวัดตลอดนี่แหละ
นิดนึงแต่ว่าอยู่บ้านไม่ได้ไว้แบบนี้นะคะ อยู่โรงพยาบาลคือในเด็กแรกเกิดอะถ้าเรามาจิ้มอ่า ตรง ศีรษะค่าอุณหภูมิมันจะไม่ได้เหมือนผู้ใหญ่ มันจะไม่ได้ มันจะไม่ใช่แค่ของเขาอ่ะ มันจะไม่ตรง แต่อยู่บ้านแนะนำถ้าจะวัดไข้ให้หนีบจักรแล้นะคะคุณแม่ ซื้อเป็นแบบประหลอดดิจิตอลหนีบจักรแล้ค่ะ
วาย หน้าแดงชนะ
น้องหน้าแดงหน้าดำ น้องเก่งมา
อ่ะ
ก
เงียบเลย
ตัวนี้น่ารักจังเลย หมอนกอด
<laughs>
อันนี้ต้องมีหมอนกอดนะเด็ก
อืมหมอนกอด
ต้องมีเขาเรียกว่า เดี๋ยวจะตุ๊กตา
อ่าพอมัดปุ๊บเงียบเลย
อ่ะมัดไว้
<laughs>
<laughs> ไม่ให้ดิ้นเลยคือเด็กอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะหลับได้นะ แต่ว่าอยู่บ้านก็ไม่ต้องห่อเขาเป็น แหนมตลอดเวลานะคุณแม่ ก็ให้คลายบ้าง แบบยกเว้นว่าร้องกระจองงอแงไม่ยอมนอนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ห่อได้อยู่
อ๋อนี่คือเขาจะคุ้นเหมือนตอนอยู่ในท้องอะไรเงี้ย
ใช่เขาก็จะเหมือนอบอุ่นเหมือนเรากอดตลอดเวลา
เขาก็มีแค่นี้แหละ พอคือแม่เคย
ลูกก็อยู่กับเรามาตั้งแต่ บ่ายครึ่งนะฮะ ก็ยังไม่มีอาการงอแงจัดๆ
ไม่
ก็จะมีร้องเพราะว่าต้อง เปลี่ยนเพิดๆนิดนึง ก็มีพยาบาลเขามาช่วยเปลี่ยน ก็ กินนม
กับนอน
อืม แล้วก็นอนมีแค่สามอย่างตอนนี้ กินแล้วก็หลับคาเต้าไปแล้ว
เอ้ยคุณพ่อ <laughs> ตื่นแล้วเหรอลูก อะไร หน้าเหมือนใครนะ ตาแป๋วแล้วว่าพี่บู
อืมเริ่มมองแล้ว
เริ่มซวยแล้วล่ะไม่นอนไง นี่คืออาการว่ากลางคืนไม่นอนสินะ ไม่ได้นอนตั้งแต่สี่โมงเช้า
มอง เล็งตรงนั้นเล็งตรงนี้แล้วเว้ย
ไม่ดุยแล้วน้องเชน ไม่ได้ดุยในท้องแม่แล้วนะเนี่ย มันดุยข้างนอกแทน
ตาเขาเริ่มแป๋วแล้วนะ ทีแรกทีแรกไม่ลืม
ใช่
ถึงลืมก็แบบลืม
บื้อบื้อ
มันลืมแต่คิ้วอะ หิวไหม
อย่างหรอถ้าหิวต้องลองอะ <laughs> ทำอะไรจะหลับหรือยังไง เออ ไงคะ ลูกชาย หาวอีกแล้ว คิ้วไม่มีเหรอ เรามีเป็นปากกาเลย
อืม
ทำเป็นปากกาทำเป็น น้ำอัญชัน สารสกัดอัญชัน
มันมีอ่ะ
เออทา
<laughs> ใช่
ทาคิ้วไม่ใช่ จริงของเด็กเลย
เหรอ
เออไหนอ่ะวันที่หก แปดแปด เก้า ไม่ใช่ตา
อ่ะเงียบเลย
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย